คนขู่เลยไม่กลัวหรอกสติกเกอร์สุดน่ารักของน้องเชอแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะจะแต่งงานอะไรแต่งงานกันอะ import ด้วยจริง
มีล็อกเครื่อง
โอเครู้เรื่อง
Nurse อีกแล้วอะ
เอ้ยเสียงสะท้อนเกิน
เอออีกแล้ว ไม่ได้สะท้อนนี่พูดสองคน
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพูดพร้อมกันหน่อย <laughs> ไม่ได้ว่า
เฮ้ยบูลลี่บูลลี่แล้วเริ่มมาก็บูลลี่กันแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องเบาต้องเบาเสียง
แตก ผมปั้นอยู่ร้านแก๊สนะ
ผมไม่ใช่ลีโอนะคุณพีท
อะไรนะพี่
ผมไม่ใช่ลีโอนะที่จะแบบอยู่ดีคน
เฮ้ยมีผู้ชายมามีผู้ชายมาปั่นสกอย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เล่นเลยเหรอ ได้เหรอ
แต่งตัวโคตรสกอย
เราล็อกเครื่องเราปั่นกันตรงไหนอะ
ฟังอยู่ตรงนั้น
ปั่นในใจครับพี่ปั่นในใจ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอ๊ะไหนใครจองคนแรกทำไมไม่มา <chuckles>
อะไรอ่ะขู่เลยพี่พิมพ์แต่หนูอ่ะขู่
ล้มก่อนเลยล้มก่อนเลย
เฮ้ยแต่งไวเกินแต่งไวเกิน
แมวนะน่ารักดีเฮ้ยไม่เอาซอง
ไม่เหงาไม่เหงา
เออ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 มาท้ายหรอใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปวีแต่ว่าไปกินข้าวกับออฟฟิศ
เฮ้ยมาสามคนทำไม
พี่ถ้าสมมติมาสามคนมันจะแตกต่างกันพี่
เฮ้ยมันไม่มีทางแตกสามหรอกเราเราเฟี้ยวอยู่แล้วเฮ้ยโดนทำไมพี่โดนคนเดียวอ่ะ เนี่ยมันมันไม่ได้ปะวะ ขนาดพี่
ใช่
ขนาดผมฉีกแล้วทำไมผมโดนอยู่คนเดียวอ่ะไม่โอเคนะ นี่พวกคุณจะไม่ไปดึงกันจริงๆเหรอ
ไม่มีคนดึงแล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว
อุ้ยแตกไวเกิน
ก่อน
เห็นไหมบอกแล้วว่าแต่คนแรก
ไม่พี่
นู่นเลย
สอง
เออว่ะคนสองนี่ว่ะ ต้อง save ชีวิตชายเย็นยิ่งชีพป่ะสามคนอ่ะ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
เอ้ยเฮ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 ้ย
ไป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 
อะไรครับ
killer บีบ killer บีบช่วยไม่ได้
ปังเลยครับ
เขาเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปคนคนที่วิ่งข้างหลังอ่ะ เออเจอเลยวันนี้
ห้าพันห้าพันห้า
พันห้าพี่ว่าไง
หน้ามันออกหน้ามันออก
พันห้าพี่ว่าไง
หน้ามันออก
โอโลติดด้วยน่ารักเกิน เอ้ยเฮ้ยวิ่งบล็อกเกินวิ่งบล็อกเกิน
เอ้ยมีโทเทมไฟอ่ะอยู่แถวเครื่อง
อ่าทุกข่าวเดี๋ยวน้องพี่ผ่านไปห้าวันโตแล้วนะยังไม่อยู่
ฉีกยาวผมฉีกยาว
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้าย
เรื่องนี้หรือจะไปดื่ม นะ หรือจะไปดื่มเห็นว่าเมาเนื้ออะไรวะนะน่าสงสัยยังไงน้องเช้อยังไง
โอ ย
อุ้ยลงไม่พักเลยลงไม่พักเลย
ไหน เจอหนูอยู่ โอเคพี่อ่านหมดแล้วนะ
โอ้โหนอนสบาย
ยังคิดอยู่ จะพิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้คือน้องเชอโดน
มีมา
โดนน้องพิมพ์จับได้ว่าแบบว่าเป็น
สถานการณ์จริง
สถานการณ์คือเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้วน้องเชอก็คือแบบเลิกลักอยู่เฮ้ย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 
วิวสวยสวย
มันกำปั่นไปที่
ขอบคุณน้องจูหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบิตนะครับเสียงขยับเล่นรถไฟเออเอาเข้ามาดิ
เดี๋ยว
ทำไมโดนเราอีกแล้วทำไมโดนเราอีกแล้ว มีใครอยาก มีใครอยากเปิดโอกาสรถไฟไหมครับ ไม่ลั่นอ่ะตั้งใจเลยเมื่อกี้
เกินเสียตายยากไปแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
แทงหลังไหม
ร้อย
มันไม่มีแล้วทางหลังหมดตั้งนานแล้ว
หลังก็หมด แตก
ใช่แต่ เอ่อมีใครอยากเล่นรถไฟกับน้องจูไหมครับเพียงแค่สนับสนุนแค่หนึ่งร้อยบิตขึ้นไปอะครับทุกคนแค่หนึ่งร้อยบิตคุณก็จะได้เล่นรถไฟแล้วนะครับ
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่ไม่สนใจรถไฟกันสักนิดหรอทุกคนเฮ้ยกูต้องมาขายรถไฟเหรอเนี่ย เออ พี่จูดีครับเออไม่ได้สนใจรถไฟเฮ้ยไม่สนใจรถไฟแล้วสนใจอะไรครับสนใจชาเย็นปะ
หัวด้วยอ่ะ
พี่ข้าวดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องข้าวนี่คือเป็นพี่ของจู
พี่ชายอยู่
ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่
เออเดินลงมาเดินมาในแมสครับผมผมอยู่ในแมส
อยู่ในแมส
สีแถวสีแถว
เฮ้ยปันไฟปันไฟ
ไหนวะ
พี่ประตูก่อน
คุณอยู่ในแมสเนี่ยผมก็อยู่ในแมสสี่แถว โอเคเห็นละ เอาเครื่องมันไอ้นี่
อุ้ยแตกไวเกินแตกไวเกิน
ยากสนุกเกินสนุกเฉย
โอ้ตัวดูดย่าบอก
ไม่มีตังสนใจ
หยุดหน้า
แล้วมันแน่นอน
พี่นัท
เฉย
น่ะย่าดูพี่เห็นปะ
ชงจังพี่ชา
บอกแล้วว่ามันแน่นอน ไม่เชื่อ
สี่
เออพี่พิมพ์ต้องเอาแล้วป่ะน้องเชอ ไม่ได้ชงไม่ได้ชงแต่ว่าแบบขายรถไฟไงเผื่อแบบ
พี่ดู เครื่องไม่ได้ปล่อย
เออมีใครเห็นใจอยากจะ
อยู่ล่างซ้ายครับ
สองคนอ่ะ
เปิดรถฟงรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
ล็อกให้ดีกว่า
อะไรเนี่ยอยู่บนเสาได้ยังไงทำไมอู้อย่างนี้ลงมา
เฮ้ยเขาเขาหาพี่เกินอ่ะเขาหาพี่เกินอ่ะ
ทำไมเขา ทำไมเขา พี่ชาวอะ
นั่นน่ะดิ
มามาหนุ่ม
เขาเอาพี่ว่ะเขาเอาพี่ด้วยความรักว่ะ
อุ้ยเครื่องแตก ลุกเครื่องแตก
ได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยคือกดตายยากเว้ยขึ้นว่าตายยากติดเว้ย
หยุดยัง ให้หยุดยัง
ตายแล้วเนี่ย
สี่เครื่องก่อนสี่เครื่องแล้วว่ะสี่เครื่องแล้วว่ะ
เกือบเต็มอยู่เกือบเต็ม
ร้อยบิตเองนะพี่ชาสวัสดีน้องคิวครับสวัสดีน้องคิวนะ
อืมอืม
ทำไมพี่แตกเร็วขนาดเนี้ย เราว่าเราต้องมีเกมแล้วว่ะทุกคน ถ้าเราจะตายคนแรกอย่างนี้มันไม่โอเคป่ะวะ
เออ
มีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน มันตายเร็วไปอ่ะ
จุกสี่
อะไรวะน่า พี่ชาเก็บดิ
นี่พี่พี่ชายจุกสี่เครื่องเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแต่เก็บอีกสี่เครื่องที่ยังไม่ติดใช่ปะ
ไม่น่าจุกสี่เครื่อง
เหลือสี่เครื่องนี่แหละ
เหลืออะไรแบบเหลืออะไรนะเหลือสี่เครื่องนี่แหละ พี่ชาเพิ่งตื่นมาเนี่ยอ่าตื่นสักพักตื่นนานแล้วครับตื่นนานแล้ว
ใครเขาเอาดาบ ย้ายรู้
เรา
อย่าให้รู้อย่าให้รู้
แต่ว่าแบบ เรื่องอะไรอ่ะนอนเช้าน่ะก็เลยมันก็เลยอย่างเงี้ยมันก็เลยเหนื่อย เฮ้ยทุกคนไม่มีใครรถไฟจริงเหรอก็คือรถไฟหายไปแล้วนะน้องจูไม่ได้เล่นรถไฟแล้วอะ
เราไปกับใจล้วน
อืม
จีไปเปย์อะไรอ่ะข้าวจีไปเปย์น้องข้าวเปย์ใครอ่ะน้องข้าวมีแบบกดซับช่องอื่นแล้วไปกดช่องพี่เหรอ เข้าใจมากเลยย้องวันนี้น้องเซฟครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่น่าจะอีกตาเกมท้ายแล้วนะเซฟ
ออกอ่ะ
เกมกากพี่เกมกาก
อะไรคะพี่
เกมกากเกมกากลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้ง
เซฟรถไฟมันไม่ทันแล้วป้าคือ
ลบทิ้ง
ร้อยช็อตจัดลงถังขยะเลยตอนนี้นะ
ไม่รู้ว่าบิดหนึ่งอ่ะมันห่างกัน มันห่างกันเยอะไหมอ่ะ น่าจะไม่ทันแล้วหรือเปล่าอุ้ยหายใจไม่ออก
นี่ผมกำลังไปผมกำลังไป หนุ่มๆรอก่อนสกอยกำลังไป
เฮ้ย สกอยกำลังไปว่ะ น้องเชอร้อยช่องเปล่าเออน้องเชอร้อยช่องว่ะ
โอ้ แตก
กะจะแม่นก็แม่นแม่น
เฮ้ยวันวันนี้ทำไมน้องเชอแบบแตกอ่ะน้องเชอแบบโดน
พอมันจะบิงไม่โดนก็คือไม่
โดน
เดี๋ยว
โดนอะไรเลย
เยอะเลย
มานะ
ช่องอะไรเฮ้ยกี่ช่องเปล่าเออ รถไฟไหมคะเฮ้ยไม่มีใครรถไฟเลย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้มันเจอน้องมันเจอน้อง
อันนี้คือ เอ่อมีคนแบบว่าเปิดจอผมทิ้งไว้แล้วไม่อยู่ฟังว่ะ
ร้อย จับว่า
อุ้ยโดนได้ไง
ไม่ไม่ก็ก็จะเอาอีกรอบนึง
แขนย่างยาวแขนย่างยาว
คือถ้าผมตายขนาดนี้ผมต้องเล่นอีกรอบแล้วป่ะ เฮ้ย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 จุกเนินเกินจุกเนินเกินวันเนี้ย พี่ชาว่าไงคะว่าไงดี ไม่มีใครเล่นรถไฟกับเราเลยอ่ะ เศร้าว่ะ น้องจูอุตส่าห์เปิดแล้วแล้วคือแบบพอไม่มีคนตามมันก็เลย หนีนอนแล้วเออเออได้ได้อีกรอบนึงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้กัน แค่ว่าไม่เป็นไรนะแค่ว่า
อุ้ยได้ไงโอ้
เอ้ย ออกมาโดนโดนอุ้มเลยว่ะ
เฮ้ยเกิดเกิด
ช้าพี่ช้า
<laughs> ว่าไงครับ
คะแนนพี่
เกมกากเกมกาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าบูลลี่คุณอย่าบูลลี่ <laughs> นี่ยังไม่กดดูคะแนนตัวเองเลยทำทำใจไม่ได้
เฮ้ยผมว่าเกมบั๊กกว่าพี่
เฮ้ยเกมบักเฉย
คะแนนพี่น่ารักเกิน
เฮ้ยเนี่ยบอกแล้วให้ save พี่ทำไมไม่ช่วยพี่เลยอะ
เฮ้ยผมว่าเกมบั๊กพี่ผมว่าเกมบั๊ก
เกมบักเฉย
เฮ้ยผมผมแตกไวขนาดนี้ผมว่าเกมบั๊กแน่เลย
เฉยเลยว่ะเฉยเลยว่ะ
ใช่ใช่มันต้องผิดพลาดที่ไฟล์เกมแน่นอน
ว่าไงนะเฮ้ย หวานผมเรียกคุณประมาณห้าร้อยรอบคือคือจบแล้วอะจบแล้ว
ต้องผิดพลาดที่ไฟล์เกมแน่ๆเลยว่ะผมว่าต้องลบทิ้งละ
อืม
จริงๆอะหวาน จบจบจริง
ก็ผมไปเช่าโปรก่อนนะแป๊บนึงห้าสิบบาท
ๆพี่จะรอนะคะน้องเชอของพี่เอ๋ หนูรอเก็บ หนูรอเก็บแบบ
เราไม่ได้พลาดเลยนะพี่ผมว่ามันผิดพลาดที่ไฟล์เกมเราไม่ได้เราไม่ได้กลัวกัน
เกิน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 ไม่ไหวแล้วว่ะ
บูกันบูกันสี่เครื่องเลยนะ
คุณเล่นเกมอ่ะคุณเล่นเกมไปเล่นเกมก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ใช่
เข้าใจเข้าใจ
หมายถึงสามทุ่มเสร็จอะ
แล้วดูคะแนนดิไอเวน
เพื่อนผม
กดออกเกมยังไง
เฮ้ยเฟิงหมินเป็นแฟนเรา
ผมว่าผม
แรงไม่ตก
เรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าต้องไปโหลด โหลดไฟล์ในอินเทอร์เน็ตอะราคาห้าสิบบาทอะไรเงี้ยโหลดเอามาแก้ไฟล์เกมให้หน่อย
เก้าเก้าดอล
เออพี่หวาน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
หรือปะ
พอเข้าในเกมมันจะมีกรอบแดงๆขึ้น
ใช่มีกรอบมีกรอบมีกรอบ
เหนื่อยปะ
เหนื่อยกับเกมเหรอ
กับทีมนี่แหละ
<laughs>
อะไรครับ พี่ชาคุยกับแชทดูพี่ชาสิ
เออไม่นี่บอกว่าเราเป็นเนียไงนายเลยไล่เรา <laughs> เพราะเขาเขียนว่าเฟิงหมินเป็นแฟนเราอะ หนูฝากช่องหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอะต้องฝากช่องฝากเดี๋ยวฝากช่องผมก่อน
อะไรกันครับเนี่ย <chuckles>
แวะมาหาด้วยเออเอาดิ เจอกัน
เมื่อวาน stream ใหม่ชื่ออะไรดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยฝากช่องเฉยเลยอะไรวะน้า
เอ่ม
เออพี่รู้แหม เก็บตังค์เปย์พูดแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกันนะคะไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรนะแค่แบบแวะมาคุยจริงๆชาก็ดีใจเลย
ได้เหรอ
ได้แหละ
แต่ว่าถ้าแบบใครที่กด sub ให้หรือแบบ
ฝากช่องเลย
support กันอะชาก็รู้สึกแบบขอบคุณอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ